ก็เป็นซีรีส์กันต่อเลยนะครับ กับซีรีส์ Top 3 นะครับ ในตอนนี้เราจะพูดถึง snack หรือว่าของว่างสำหรับสายฟิตเนสด้วยกันนะครับ ก็จะมี Top 3 ที่ผมให้เลยนะครับ basic มาก ๆ เลยเพื่อนๆ ก็หลายคนอาจจะรู้กันอยู่แล้วนะครับ ก็จะเป็นตระกูลถั่วนี่ number 3 นะครับที่ผมให้ก็จะเป็นถั่ว เพื่อนๆก็จะรู้ว่ามันจะช่วยในเรื่องของบางชนิดถั่วอัลมอนด์ใช่ไหมถั่วอัลมอนด์ถั่วมีBrazil nut อันนี้ก็ดีมากมีถั่วพีแคนต่างๆเอาว่าผมพูดถึงรวมๆแล้วกันนะเป็นถั่วอบต่างๆเนี่ยก็จะช่วยเรื่องพวก good fat ใช่ไหมไขมันดี ถ้าเกิดเราได้รับไขมันดีที่เพียงพอก็จะผลิตพวกฮอร์โมนต่างๆ ช่วย support ร่างกายของเราได้ แล้วก็ถั่วพวกนี้เนี่ยมันก็เนื่องจากแคลอรี่มันเยอะ มันก็จะทำให้เราอิ่มเร็วนิดนึงคือไม่ใช่กินแบบเยอะๆแล้วแบบมันเพลินนะฮะคือเราจะรู้ว่าพอชั่นที่เรากินได้อะจริงๆแล้วไม่ต้องกินเยอะมากอะด้วยไขมันของถั่วมันทำให้เราอิ่มโอเคนะครับก็ต่อไป top 2 เลย top 2 number 2 เลยนะครับก็จะเป็นโปรตีนบาร์และการโปรตีนบาร์ก็อาจจะมีโปรตีนบาร์หลาย ๆ แบบหลาย ๆ ประเภทนะครับไม่ว่าจะเป็นทั้งผลิตจากเวย์โปรตีนเดี๋ยวนี้ก็จะมีผลิตวีแกนก็มีนะครับ vegan protein bar แล้วก็ล่าสุดที่เคยเห็นแล้วก็จะเป็นแบบจากจิ้งหรีดก็มีนะพวกนี้ก็จะมีโปรตีน content ที่ดีซึ่งผมจะให้ในเรื่องของความสะดวกแล้วกันบางทีเราพกพาไปไหนนะครับแทนระหว่างมื้อโปรตีนบาร์ก็จะเป็นตัวเลือกที่ค่อนข้างดีนะครับแต่เราก็ควรจะเลือกอันที่อาจจะคาร์โบไฮเดรตอะไรเนี่ยไม่ได้เยอะนะครับเราก็ต้องการที่จะเสริมโปรตีนนะแคลอรี่ไม่ได้สูงมากเพื่อให้เข้ากับเป้าหมายของเรานะครับส่วน number one เลยนะครับก็ โยเกิร์ตนะครับโยเกิร์ตเป็น snack ที่ดีมากๆสำหรับสายฟิตเนสเลย เนื่องจากว่าโปรตีนก็สูงนะครับอาจจะมีตัวช่วยย่อย ซึ่งเป็นพวกโปรไบโอติกต่างๆเนี่ยก็เรากินโปรตีนกันเยอะอยู่แล้วเนาะเราต้องการตัวที่จะช่วยย่อยเพื่อทำให้ร่างกายดูดซึมโปรตีนที่เรารับประทานเข้าไปได้ดีมากขึ้นด้วย ประโยชน์ก็หลากหลายนะครับวิตามินแคลเซียมต่างๆ ก็จะให้เป็น top one เลย แล้วก็สามารถหาซื้อได้ง่ายตามร้านสะดวกซื้อด้วยนะก็ประมาณนี้นะครับสำหรับ top 3 อาหารว่าง snack สำหรับสายฟิตเนสส่วนโยเกิร์ตนะครับก็อาจจะเลือกตัวที่ดู healthy นิดนึงนะครับอาจจะเป็น 0% fat หรือว่า low cal หรือว่า no sugar นะอย่าไปกินพวกที่แบบใส่น้ำตาลเยอะๆนะครับก็ต้องระวังในส่วนนั้นด้วยนะแต่โดยโยเกิร์ตธรรมชาตินะครับที่เป็นกรีกโยเกิร์ตพวกนี้ก็คือจะดีมากๆดีต่อสุขภาพสำหรับสายฟิตเนสด้วยนะครับ